มาตรฐานและจริยธรรมการวิจัยมีความสำคัญมาก ไม่เฉพาะสำหรับวงการวิจัยเท่านั้น แต่สำหรับทุกเรื่องที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวข้องในสังคม และในสิ่งแวดล้อม ศาสตราจารย์โคจิโอมิ ผู้ก่อตั้ง Science and Technology for Society Forum ได้กล่าวถึงความสว่างและความมืดในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ความสว่างคือประโยชน์และความดีของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เราทราบกันดี แต่ความมืด คือส่วนที่ไม่ดีที่แฝงอยู่ ทั้งที่เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นมา และการประพฤติมิชอบ ซึ่งผิดจรรยาบรรณการวิจัย จึงเป็นเรื่องสำคัญที่นักวิจัยต้องคำนึงถึงผลกระทบและจรรยาบรรณของผลงานตนเอง และพยายามป้องกันความเสียหายต่างๆ ทั้งจากผลงานและวิธีการทำงานของตน นักวิจัยทุกคนสามารถร่วมกันสร้างและพัฒนาวงการวิทยาศาสตร์ที่มีคุณภาพและจริยธรรมได้ ซึ่งจะเป็นผลพวงให้สังคมเกิดความไว้วางใจในวงการวิทยาศาสตร์ ด้วยเหตุนี้บุคคลในวงการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงควรมีบุคลิกที่น่าเชื่อถือ มีแนวทางที่จะพัฒนาไปข้างหน้า โดยไม่สร้างความคลางแคลงใจจากสังคม เนื่องจากกว่าจะได้มาซึ่งความเชื่อมั่นเหมือนในปัจจุบันนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นนักวิจัยทุกคน โดยเฉพาะนักวิจัยใหม่ ควรยึดถือแนวทางในการทำวิจัย การรายงานผลและการแสดงความคิดเห็นที่ดี ซึ่งหน่วยงานวิจัยที่มีมาตรฐาน สมาคมและองค์กรระดับต่างๆ ยึดถือกันอยู่ หลักที่สำคัญคือการสร้างความเชื่อมั่นและไว้วางใจในผลงานวิจัยที่ตนนำเสนอ หรือนำมาอ้างอิง โดยมีหลักการคือซื่อสัตย์ รับผิดชอบ หรือ accountable มีมารยาทในการอ้างอิงงานของผู้อื่น มีความยุติธรรม และคำนึงถึงผลกระทบด้านสังคมและจริยธรรมของงาน ซึ่งเราอาจมองได้ว่าการทำวิจัยที่เป็นไปตามหลักการพื้นฐานเหล่านี้ สามารถป้องกันและหลีกเลี่ยงการประพฤติผิดทางการวิจัยได้ ไม่ว่าจะเป็นการดัดแปลงข้อมูลการวิจัย หรือการสร้างข้อมูลการวิจัยขึ้นเอง หรือการลอกเลียนโดยมิชอบ ในปัจจุบันยังมีการกระทำผิดมาตรฐานและจริยธรรมการวิจัย ทั้งที่ได้กล่าวมาแล้วและในเรื่องอื่นๆ ที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อ ความไม่รับผิดชอบต่อผลงานของตนเองและต่อสังคม ที่ทำให้วงการวิทยาศาสตร์และวงการวิจัยเสียความน่าเชื่อถือ ยกตัวอย่างเช่น การเผยแพร่ความรู้ทางวิชาการสู่สาธารณะ โดยที่ข้อมูลการวิจัยเหล่านั้นยังไม่ได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบที่เรียกว่า peer review หรือไม่สามารถทำซ้ำได้ สิ่งเหล่านี้ต้องพยายามป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น นักวิจัยต้องได้รับการฝึกฝนใหม่ ให้มีพื้นฐานในการทำวิจัยที่มีคุณภาพ ตลอดจนการสื่อสาร เผยแพร่ข้อมูล อย่างระมัดระวังรอบคอบ นักวิจัยใหม่แรกเริ่มอาจต้องการระบบบ่มเพาะที่เรียกว่า Research Mentoring and Training ที่คอยช่วยสนับสนุน ซึ่งระบบดังกล่าวก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่ผู้บริหารสถาบันวิจัยควรจัดให้มี เนื่องจากระบบบ่มเพาะที่ดีจะเป็นส่วนสำคัญ ในการช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้วงการวิจัยมีความเข้มแข็ง ซึ่งอาจารย์ที่ปรึกษาหรือ mentor ควรปลูกฝังและเน้นย้ำต่อนักศึกษาและนักวิจัยใหม่ตั้งแต่เริ่มต้น เช่นให้คำแนะนำว่าการวิจัยที่ดีต้องมีสมุดจดบันทึกผลการวิจัย ชี้ให้เห็นคุณค่าและตระหนักถึงความสำคัญของการใช้เป็นหลักฐานในอนาคตสำหรับหน้าที่ของนักวิจัยใหม่นั้นก็ควรจะหมั่นทบทวนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจริยธรรมการวิจัยอยู่เสมอ เรียนรู้ว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดควรหลีกเลี่ยง ผ่านการฝึกอบรมต่างๆและอาจได้ใบประกาศนียบัตรรับรองซึ่งเปรียบเสมือนเป็นใบขับขี่นักวิจัยเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะช่วยเสริมความเข้มแข็งให้กับวงการวิจัยได้และหากสถาบันวิจัยจัดให้มีการฝึกอบรมอย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจได้ว่านักวิจัยทุกคนได้รับรู้และรับทราบว่าองค์กรของตนมีวัฒนธรรมในการวิจัยที่ดีและพยายามสร้างสิ่งแวดล้อมในการทำวิจัยที่มีคุณภาพไม่สนับสนุนการประพฤติผิดจริยธรรมทุกรูปแบบเป็นต้นท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้นักวิจัยทุกคนเชื่อมั่นในศักยภาพของตนผลิตผลงานวิจัยที่มีคุณภาพถูกต้องตามแต่ละศาสตร์ที่เกี่ยวข้องและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมอาชีพตลอดจนร่วมกันสร้างวิทยาจริยธรรมให้อยู่คู่กับสังคมและประเทศชาติต่อไป
สวัสดีค่ะ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช และสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือ วช ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนนะคะทั้งในเรื่องของการพัฒนาวิจัยของประเทศ รวมทั้งการพัฒนาบุคลากรด้านการวิจัยค่ะ เรื่องมาตรฐานจริยธรรมการวิจัยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ทาง สวทช และวช ให้ความสำคัญ และต้องการให้นักวิจัยนั้นได้เรียนรู้ รวมทั้งได้ให้ความสำคัญและตระหนักในประเด็นนี้อยู่เสมอนะคะ
สวทช และวช จึงได้จัดทำหลักสูตรการเรียนรู้ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือ e-learning ชุดนี้ขึ้นมาค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ สามารถแบ่งแยกประเภทของการประพฤติผิดทางการวิจัย หรือ Research Misconduct ได้ ได้แก่ การสร้างข้อมูลการวิจัยขึ้นเอง การดัดแปลงข้อมูลการวิจัย และการลอกเลียนโดยมิชอบ สามารถบ่งบอกปัจจัย การกระทำที่อาจเข้าข่ายการประพฤติผิดทางการวิจัยได้ สามารถระบุแนวทางจัดการ วิธีการลดหรือหลีกเลี่ยงโอกาสที่จะเกิดการกระทำผิดได้ค่ะ ได้เรียนรู้กรณีศึกษาหรือ Case Study ต่างๆ จากทั้งในและต่างประเทศ แน่นอนค่ะว่าถ้าทุกท่านได้รับชมและเรียนรู้จากวิดีโอชุดนี้แล้ว จะทำให้ท่านได้รับรู้และเข้าใจหลักการหรือแนวทางปฏิบัติการวิจัยที่ดี สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของงานวิจัยที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานและจริยธรรม สร้างความรับผิดชอบในการวิจัยทั้งต่อตนเอง ต่อองค์กร และต่อสังคมค่ะ สามารถหลีกเลี่ยงการกระทำหรือพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยง เข้าข่ายการทำผิดจริยธรรมการวิจัยได้ รับรู้แนวทางจัดการ แก้ไขเบื้องต้น เมื่อพบเจอพฤติกรรมมิชอบทางการวิจัยค่ะ
คำนิยามต่างๆนะคะที่ท่านจะได้พบเจอในเรื่องของมาตรฐานและจริยธรรมการวิจัยนั้นมีหลากหลายคำด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็น
ความซื่อตรงต่อหลักการในการทำวิจัย หรือจริยธรรมการวิจัย หรือ Research Intergrity หมายถึงแนวทางการปฏิบัติที่นักวิจัยควรยึดถือ เพื่อแสดงถึงมาตรฐานการปฏิบัติงาน อีกทั้งเพื่อรักษาศีลธรรม ส่งเสริมชื่อเสียง และฐานะของความเป็นนักวิจัยในสาขาวิชาชีพของตน รวมถึงความประพฤติที่สอดคล้องกับหลักจริยธรรมหรือจรรยาบรรณอื่นที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย เช่น จรรยาบรรณการใช้สัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ จริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ จริยธรรมสิ่งแวดล้อมเป็นต้นค่ะ การทำวิจัยอย่างมีความรับผิดชอบ หรือ Responsible Conduct of Research หมายถึงการวิจัยอย่างซื่อสัตย์สุจริต มีสำนึกที่ดีในการทำงานวิจัย ซึ่งส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของงานวิจัย อีกทั้งครอบคลุมถึงการวิจัยที่เป็นไปตามกฎระเบียบและกฎหมาย ตลอดจนการเปิดเผยผลประโยชน์ทับซ้อนภายในโครงการวิจัย หรือ Declaration of Conflict of Interest การทำซ้ำได้ หรือ Reproducibility หมายถึง ผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลองสามารถทำซ้ำได้โดยนักวิจัยท่านอื่นที่ใช้วิธีการเดียวกัน ระบบพี่เลี้ยงหรือ Mentoring System หมายถึง ระบบอาจารย์ที่ปรึกษาหรือนักวิจัยรุ่นพี่คอยชี้แนะแนวทาง ช่วยเหลือสนับสนุน และให้คำปรึกษาแก่นักศึกษา นักวิจัยใหม่ หรือบุคลากรที่มีประสบการณ์การวิจัยน้อยกว่า เพื่อให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพ โดยพี่เลี้ยงต้องมีความเชี่ยวชาญงานนั้นๆเป็นอย่างดีค่ะ การประพฤติผิดทางการวิจัย หรือ Research Misconduct หมายถึง การกระทำผิด การละเมิด ฝ่าฝืน หรือการประพฤติปฏิบัติที่ขัดต่อหลักความประพฤติอันเหมาะสมที่นักวิจัยพึงยึดถือปฏิบัติ เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของประชาคมวิจัย การประพฤติผิดทางการวิจัยแบ่งออกเป็น สาม หัวข้อหลักๆ คือ หนึ่ง การสร้างข้อมูลการวิจัยขึ้นเอง หรือ Fabrication หมายถึง การสร้างข้อมูลหรือ Data หรือผลการวิจัยขึ้น รวมทั้งการบันทึกและรายงานข้อมูลการวิจัย หรือผลการวิจัยที่สร้างขึ้นมาเอง โดยไม่มีการวิจัยจริงค่ะ สอง การดัดแปลงข้อมูลการวิจัย หรือ Falsification หมายถึงการนำเสนอข้อมูลการวิจัยหรือผลงานวิจัยอันเป็นเท็จ หรือการปกปิดบิดเบือน ทำให้เกิดความเข้าใจผิดไปจากความจริง โดยการตัดทอน เพิ่มเติม ดัดแปลง แก้ไขข้อมูลการวิจัยอย่างไม่เหมาะสม เพื่อให้ตรงกับสมมติฐานที่วางไว้ก่อนล่วงหน้า รวมไปถึงการจัดการกับเครื่องมือหรืออุปกรณ์ของการวิจัย หรือกระบวนการวิจัย เพื่อให้เป็นไปตามข้อสรุปที่นักวิจัยต้องการ หรือเพื่อหลีกเลี่ยงที่จะนำเสนอเรื่องหรือสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงค่ะ ตัวอย่างเช่น การเลือกรายงานผลการวิจัย หรือ selective reporting เฉพาะส่วนที่นักวิจัยต้องการ ถือว่าเข้าข่ายการดัดแปลงข้อมูลการวิจัยด้วยเช่นกันค่ะ สาม การลอกเลียนวรรณกรรม การลอกเลียนโดยมิชอบ หรือ plagiarism หมายถึงการนำเอาข้อมูล เนื้อหา กระบวนการ ผลงาน คำพูด ความคิด หรือสิ่งต่างๆของผู้อื่นไม่ว่าทั้งหมด หรือบางส่วนไปใช้โดยมิชอบ หรือนำเสนอเสมือนว่าเป็นความคิดหรือผลงานของตนเอง โดยมิได้ระบุแหล่งที่มา ด้วยวิธีการอ้างอิงที่สมบูรณ์ค่ะ รูปแบบการลอกเลียนโดยมิชอบที่มักพบเจอบ่อย เช่น หนึ่ง การนำเอาความคิดของผู้อื่นมาใช้โดยไม่อ้างอิง หรือให้ข้อมูลแหล่งที่มาไม่ชัดเจน ประเด็นนี้สามารถป้องกันได้โดยการอ้างอิงให้ชัดเจน ถูกต้อง ครบถ้วน สอง การนำเอาข้อมูล ข้อความที่เหมือนกับต้นฉบับมาใช้ ที่ถึงแม้จะอ้างอิงแล้วก็ยังเป็นการลอกเลียนโดยมิชอบ ประเด็นนี้สามารถป้องกันได้โดยการเขียนสรุปความ การถอดความและอ้างอิงให้ชัดเจน ต้องทำทั้งสามอย่างควบคู่กัน สามจุดหนึ่ง การลอกเลียนผลงานตนเองโดยมิชอบ หรือ self plagiarism หมายถึงการคัดลอกหรือนำเอาข้อมูลผลงานที่เหมือนเดิม หรือเกือบเหมือนเดิมของตนเองกลับมาใช้ซ้ำ โดยไม่มีการอ้างถึงผลงานเดิมของตน โดยตั้งใจทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิด คิดว่าเป็นผลงานชิ้นใหม่ค่ะ ส่วนใหญ่มักพบการลอกเลียนโดยมิชอบในบทความวิชาการ หรือ Journal Article เอกสารนำเสนอผลงานในการประชุมวิชาการ หรือ Conference Proceedings เป็นต้น นอกจากสามหัวข้อหลักที่ได้กล่าวมาแล้ว ยังมีหัวข้ออื่นที่ถือเป็นการประพฤติผิดทางการวิจัยด้วยค่ะ เช่นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนและอื่นๆเป็นต้น อย่างไรก็ตาม การประพฤติผิดทางการวิจัยจะรวมไปถึงการกระทำผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการด้วย เพราะผลความผิดปรากฏแล้ว และจะส่งผลเสียต่อวงการวิชาการ ดังนั้นนักวิจัยจึงมีหน้าที่เรียนรู้เรื่องเหล่านี้ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ เพื่อป้องกันโอกาสผิดพลาดต่างๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ อ้างอิงมาจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์โสรัตน์ หงส์ลดารมภ์ที่สรุปไว้ว่า ผลกระทบที่เกิดจากการประพฤติผิดจริยธรรมการวิจัยมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ต่อตนเอง นักวิจัยสูญเสียเกียรติยศ ชื่อเสียง และความก้าวหน้าในอาชีพ ผู้คนไม่ให้ความเชื่อถือในผลงานวิจัย วารสารต้องถอนการตีพิมพ์บทความที่พบปัญหา และอาจปรากฏชื่อนักวิจัยและคณะอยู่ใน Retraction Watch นอกจากนี้อาจได้รับการลงโทษจากองค์กร เช่นการลดตำแหน่ง การไล่ออกเป็นต้น สอง ต่อองค์กร องค์กร มหาวิทยาลัยเสื่อมเสียภาพลักษณ์ ชื่อเสียง และขาดความน่าเชื่อถือ ส่งผลให้ไม่ได้รับทุนสนับสนุนในอนาคต และอาจส่งผลกระทบต่อนักวิจัยท่านอื่น ทีมวิจัยอื่น พนักงานคนอื่นในองค์กร ทั้งที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง นอกจากนี้ หากกรณีสอบสวนได้รับการยืนยันแล้วว่ามีการกระทำผิดจริง องค์กรอาจต้องจ่ายเงินทุนที่ได้รับกลับคืนไปยังแหล่งทุนด้วยค่ะ สาม ต่อสังคม ยกตัวอย่างเช่น กรณีศึกษาเมื่อปี สองพันสี่ ของนักวิทยาศาสตร์ชาวเกาหลีใต้ กล่าวอ้างว่าสามารถสร้างเซลล์ต้นกำเนิดจากการโคลนนิ่งตัวอ่อนของมนุษย์ได้สำเร็จเป็นคนแรกของโลก และได้ตีพิมพ์บทความวิชาการในวารสารชื่อดัง Science บทความนั้นสร้างปรากฏการณ์และความหวังให้กับวงการวิทยาศาสตร์และวงการแพทย์ทั่วโลก เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการรักษาโรคร้ายต่างๆ เช่นโรคเบาหวาน มะเร็ง และพาร์กินสัน ส่งผลให้รัฐบาลเกาหลีใต้ทุ่มงบสนับสนุนการวิจัยอย่างมหาศาล ภายหลังพบว่าคณะผู้วิจัยสร้างข้อมูลที่เป็นเท็จเกือบทั้งหมด และบทความนี้ถูกถอดถอนในเวลาต่อมา นอกจากนี้ศาลเกาหลีใต้พิพากษานักวิทยาศาสตร์คนดังกล่าวจำคุกสองปี แต่ให้รอลงอาญาจากความผิดฐานยักยอกเงินทุนสนับสนุนการวิจัย และกระทำผิดจรรยาบรรณในวิชาชีพขั้นร้ายแรง ด้วยการรับบริจาคไข่มนุษย์จากนักวิจัยในทีมของตนเพื่อการทดลอง เหตุการณ์นี้ทำให้รัฐบาล วงการวิทยาศาสตร์ ชื่อเสียงของประเทศเกาหลีใต้เสียหายอย่างมากค่ะ จากผลกระทบที่เกิดจากการประพฤติผิดทางการวิจัยต่างๆนั้น วช.จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และกำหนดจรรยาวิชาชีพนักวิจัยและแนวทางปฏิบัติให้แก่นักวิจัย เพื่อให้การดำเนินงานวิจัยตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักจริยธรรม หลักวิชาการ ตลอดจนประกันมาตรฐานของการศึกษาค้นคว้าให้เป็นไปอย่างสมศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของนักวิจัยค่ะ จรรยาวิชาชีพนักวิจัยและแนวทางปฏิบัติที่ได้กำหนดไว้นั้นมีทั้งสิ้น เก้า ข้อด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง นักวิจัยต้องซื่อสัตย์และมีคุณธรรมในทางวิชาการและการจัดการ สอง นักวิจัยต้องตระหนักถึงพันธกรณีในการทำงานวิจัยตามข้อตกลงที่ทำไว้กับหน่วยงานที่สนับสนุนการวิจัยและต่อหน่วยงานที่ตนสังกัด สาม นักวิจัยต้องมีพื้นฐานความรู้ในสาขาวิชาการที่ทำวิจัย เพื่อป้องกันปัญหาการวิเคราะห์ การตีความ หรือการสรุปที่ผิดพลาด อันอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่องานวิจัย สี่ นักวิจัยต้องมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ศึกษาวิจัย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต นักวิจัยต้องดำเนินการด้วยความรอบคอบ ระมัดระวังในการทำวิจัยที่เกี่ยวข้องกับคน สัตว์ พืช ศิลปวัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ห้า นักวิจัยต้องเคารพศักดิ์ศรี และสิทธิของมนุษย์ที่ใช้เป็นตัวอย่างในการวิจัย ต้องไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ทางวิชาการจนละเลยและขาดความเคารพในศักดิ์ศรีของเพื่อนมนุษย์ หรือละเมิดสิทธิส่วนบุคคล หก นักวิจัยต้องมีอิสระทางความคิด โดยปราศจากอคติในทุกขั้นตอนของการทำวิจัย เจ็ด นักวิจัยพึงนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในทางที่ชอบ ไม่ขยายผลข้อค้นพบจนเกินความเป็นจริง แปด นักวิจัยพึงเคารพความคิดเห็นทางวิชาการของผู้อื่น มีใจเปิดกว้าง พร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลและขั้นตอนการวิจัย พร้อมทั้งรับฟังข้อเสนอแนะ หรือคำวิจารณ์เชิงวิชาการ โดยปราศจากอคติ เก้า นักวิจัยพึงมีความรับผิดชอบต่อสังคมทุกระดับ สำหรับปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการประพฤติผิดทางการวิจัยนั้น ศาสตราจารย์ดอกเตอร์โสรัตน์ หงส์ลดารมภ์ ได้ให้ข้อมูลไว้ในรายงานวิจัยว่ามีอยู่ด้วยกัน สาม สาเหตุ ได้แก่ หนึ่ง ปัจจัยส่วนบุคคล ลักษณะจิตใจ อุปนิสัย บุคลิกภาพ มีแนวโน้มที่จะกระทำผิดจริยธรรม เช่นบุคคลที่มีความทะนงตน มีอัตตา หรืออีโก้ หรือการหาเหตุผลที่สนับสนุนความคิดของตนเอง อยากให้คนอื่นมาชื่นชมตนเองเป็นต้น ยกตัวอย่างเช่น นักวิจัยมีความเชื่อมั่นว่าสมมติฐานที่ตนกำหนดไว้นั้นถูกต้อง จึงไม่ได้เก็บข้อมูลการวิจัยอย่างเพียงพอ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าสมมติฐานนั้นถูกต้องหรือไม่ ทั้งนี้เพื่อประหยัดเวลาให้ได้ผลที่ต้องการอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้อาจทำให้นักวิจัยมีโอกาสกระทำผิดจริยธรรมการวิจัยได้ หรือในอีกกรณี บุคคลนั้นอาจถูกล่อลวง หรือมีแรงจูงใจให้กระทำผิด เช่นนักศึกษาเกิดความเครียดจากแรงกดดัน ต้องการเกรดที่ดี หรือเร่งรีบส่งวิทยานิพนธ์ให้ทันเวลา เพื่อขอสำเร็จการศึกษา อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการฟ้องร้องคือ ความเข้าใจในงานวิจัยที่จะนำไปสู่การใช้ประโยชน์ โดยในปัจจุบันได้มีพรบส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัย และนวัตกรรม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เปิดโอกาสให้นักวิจัย อาจารย์ในสถาบันการศึกษา นำงานวิจัยไปสู่การใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งนักวิจัยต้องมีความเข้าใจในบทบาทของนักวิจัย หน่วยงานต้นสังกัดที่ทำหน้าที่สนับสนุนและส่งเสริมงานวิจัย และหน่วยงานผู้ใช้ประโยชน์ เพื่อไม่ทำให้เกิดข้อโต้แย้งและฟ้องร้อง อันเนื่องมาจากไม่ได้มีข้อตกลงให้ชัดเจนตั้งแต่ต้นค่ะ สอง ปัจจัยเชิงองค์กร การจัดวางโครงสร้างสถาบัน รวมไปถึงวัฒนธรรมองค์กร ที่มีส่วนผลักดันให้นักวิจัยต้องหันมาละเมิดหลักจริยธรรมการวิจัย ดังนั้นนโยบายและวัฒนธรรมขององค์กรจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เป็นตัวกำหนดทิศทางการทำงานของพนักงาน ให้มีความรับผิดชอบต่อตนเอง องค์กรและสังคม โดยปฏิบัติตามกฎหมาย กฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง และสอดคล้องกับหลักจริยธรรมการวิจัย องค์กรที่ขาดการให้ความรู้ สร้างความตระหนัก หรือการฝึกฝนอบรมเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติด้านจริยธรรมการวิจัย หรือ mentoring ที่ถูกต้อง อาจทำให้องค์กรนั้นขาดความน่าเชื่อถือได้ค่ะ โดยส่วนมากผู้ที่กระทำผิดมักเป็นระดับหัวหน้าหรือผู้บริหาร และมักไม่มีใครกล้าทักท้วงหรือเตือนไม่ให้กระทำการดังกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใต้บังคับบัญชาในระบบราชการ และวัฒนธรรมไทย เรื่องการทำผิดจริยธรรมการวิจัยนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก การทักท้วงจึงไม่ค่อยเกิดขึ้น เพราะดูเหมือนเป็นการไม่เหมาะสม ปัจจัยเชิงองค์กรอีกประการหนึ่ง คือเน้นปริมาณผลงานวิชาการมากเกินไปค่ะจึงมีคำพูดที่ได้ยินกันบ่อยว่า ตีพิมพ์ไม่เช่นนั้นจะเสียชีวิต หรือ publish or perish ซึ่งหมายความว่าอาจารย์ นักวิจัยได้รับแรงกดดันจากมหาวิทยาลัย องค์กรให้ต้องตีพิมพ์ผลงานออกมาอย่างสม่ำเสมอ ไม่เช่นนั้นแล้วจะไม่ได้รับการต่อสัญญาหรือเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งก็คือเสียชีวิตไปจากวงการวิชาการค่ะ หรือแม้แต่องค์กรผลักดันให้อาจารย์ หัวหน้าทีมวิจัย ส่งข้อเสนอโครงการ เพื่อขอรับทุนสนับสนุน ปัจจัยเหล่านี้อาจนำไปสู่ความพยายามในการลัดขั้นตอนการทำวิจัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างข้อมูลการวิจัยขึ้นเองค่ะ นอกจากนี้วัฒนธรรมในมหาวิทยาลัย พบว่าอาจารย์ที่ปรึกษามีอำนาจเหนือนักศึกษาในทุกๆด้าน ซึ่งก่อให้เกิดการใช้ประโยชน์จากนักศึกษาเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของอาจารย์เองอีกด้วย หน่วยงานหรือสถาบันวิจัย เป็นองค์กรที่สร้างองค์ความรู้ที่มีคุณภาพ จึงเป็นความรับผิดชอบที่ต้องให้การดูแล สนับสนุน ส่งเสริมนักวิจัยให้ผลิตผลงานที่มีคุณภาพ และถูกจริยธรรมการวิจัย จึงต้องให้ความช่วยเหลือ แนะนำนักวิจัยตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางร่วมกัน ตามหลักของธรรมาภิบาลที่ดีค่ะ สาม ปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องความทันสมัยของเทคโนโลยี การเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้อย่างสะดวก รวดเร็วผ่านการใช้อินเทอร์เน็ต โปรแกรมดัดแปลง ตัดต่อรูปภาพต่างๆ ที่อาจทำให้นักวิจัยลอกเลียนโดยไม่ชอบ ปรับแก้ไขข้อมูลหรือรูปภาพ นำไปสู่การประพฤติผิดจริยธรรมการวิจัยค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม คือประเด็นการส่งต่อข้อมูลในโซเชียลเน็ตเวิร์กกำลังเป็นที่น่ากังวล โดยเฉพาะข่าวงานวิจัย เพราะอาจเป็นข้อมูลเท็จได้ และส่วนมากไม่มีการตรวจสอบที่มาและหลักฐาน ซึ่งทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิด กรณีนี้เข้าข่ายผิดจรรยาบรรณประเภทหนึ่ง แต่ไม่ใช่จรรยาบรรณนักวิจัย ดังนั้น ผู้รับสารควรวิเคราะห์ข้อมูล และแยกระหว่างข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นส่วนตัวค่ะ อย่างไรก็ตาม ประเด็นนี้สามารถแก้ไขได้ โดยให้อาจารย์หรือ mentor ตรวจสอบหลักฐานบันทึกข้อมูลการวิจัยและคุณภาพ ว่ามีการทำวิจัยจริง มีมาตรฐาน เชื่อถือได้ ก่อนนำเสนอข่าวงานวิจัยนั้นออกสู่สาธารณะ ซึ่งถือเป็นอีกแนวทางในการสร้างวัฒนธรรม สร้างความรับผิดชอบทางวิชาการ หรือ Responsibility in Science ในการใช้สื่อโซเชียลมีเดียของนักวิจัย นักวิชาการ อีกทั้งมีความรับผิดชอบต่อผลงานของตนและต่อสังคมค่ะ
ในตอนต่อไปนะคะเราจะพาทุกท่านไปติดตามถึงวิธีการ และแนวทางที่จะช่วยลดโอกาสในการเกิดการประพฤติผิดทางการวิจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บรักษาข้อมูลการวิจัย การหลีกเลี่ยงและเปิดเผยความขัดแย้งทางผลประโยชน์ การเขียนสรุปความและการถอดความ รวมไปถึงจะพาทุกท่านนะคะไปทำความรู้จักกับโปรแกรมตรวจสอบความคล้ายของเอกสารวิชาการ ระบบพี่เลี้ยง และอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรกลับมาติดตามกันต่อในตอนหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ